อ๋อเสียงดังด้วย รอซื้อขนมที่เราเหมือนกันสาวสวยสาวน้อย ฮัลโหลอาปง อาปง ถ้าคนมา เมืองเก่า เมืองเก่า ตื่นตาตื่นใจเป็นครั้งแรกที่ได้มาแอว แอวก็รู้สึกสนุกดี นี่ดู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 นู่นดูนู่นนู่น กระเบื้องลายคราม เดินมาตั้งนานยังไม่ได้กินอะไรเลยเนี่ย มีอะไรกินได้บ้างหิวแล้ว ร้อน มีแต่คนงามงาม มีของร้านของฝาก นี่ กะลามะพร้าว ลงจากเครื่องมาแล้วก็ เช่าน้องเขามาเที่ยวต่อ น้องเขาก็คิดประมาณ 700 บาทจ้ะ ก็ให้เราเที่ยว 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงอย่างเงี้ยเราเดินเที่ยวแล้ว ก็เรียกน้องเขา พอดีน้องเขาไปรับที่ สนามบิน ว้าวตึกนี้สวยจังเลย อันนี้ร้านอะไรอ่ะ ไปนั่งไหม
ไปดูดีกว่า
เดี๋ยวกันก็ได้ดู นี่นี่นี่มีแต่วัยรุ่นจีนทั้งนั้นเยอะแยะสวยๆทั้งนั้นมีแต่วัยรุ่นจีน ซื้อให้หน่อยสิ เห็นไหม ตอนนี้เราอยู่ที่ ภูเก็ต เมืองเก่าโอทาวใช่ไหม สถาปัตยกรรมเขาเรียกสถาปัตย์ใช่ไหม โปรตุกีส เขาเรียกว่าโปรตุกีสเป็นเมืองเก่าน่าเที่ยวมากเลยค่ะ ร้อนถึงจะร้อนแต่ก็สนุก สวยมาก มีแต่คนงามๆตอนนี้เราอยากไปหาอะไรนั่งกินเย็นๆสัก10 นาทีแล้วอ่ะ ไปเดินหาอะไรกินกันต่อโอเค คนเยอะเราก็ไม่เข้าเราเดินต่อ อ๋อ นี่ขายของฝากค่ะ หมวก เห็นไหม ซอยนี้คึกคัก โอ้ย ซอยนี้น่าเที่ยวมากเลยทุกคน ของกระโปรงกระเป๋าเยอะแยะ สวยมากเลย ร้านนี้ดอกไม้งามงาม นี่เป็นร้านอะไร เขาจะเดินหากินของที่แบบโบราณดั้งเดิมเก่าๆ อันนี้โรตี โกปี้เตียมนั่นไหม มันคืออะไรโกปี้เตียม ว้าว นี่ไง นี่ไง นี่ไอศครีมขอถ่ายหน่อย
Yes, please, give me this one. Yes. Take it.
เออ เออ
Yes, please. Ah.
เออ
Yes, please.
เออ โอเค ไอศครีม อ๋อ เสียงดังด้วย เอฟเฟ่
Yes, please. Chocolate. Yes, take it. Hoppa.
เออ เออ
Take it. Yes, please.
เออ เออ
Take it.
ว้าว
I give you. Yes,
ว้าว เออ
Take it.
เออ ยังไม่ได้อีก
This one. Take it.
อ่า
Yes, please. Yes, please. This one. This one.
เออ เออ
Yes, please. Ah.
น่าสงสาร <laughs> โอ้ ได้แล้ว ใครอยากทำแบบนี้ก็ได้ ตึกตรงนี้สวย ไม่น่าน้องนั้นถึงต้องเดินอ้อมตรงนี้ อ้อมมาทางนี้ อยากรู้ว่ามีอะไรน่ากิน อยากกินข้าว หรือว่าอยากกินกาแฟ เนี่ยไอศครีม โอ้ ลุงเราหายไปทางไหน อาโป อาโบเป็นของทางบ้านเราใช่ไหม ขายยังไงคะนี่ 4 ชิ้น 50 บาท เอา50 บาทค่ะ
กินร้อนกินเย็น
ไม่รู้มันกินยังไงลุงถอยออกมาเป็นจุดเตาแก๊สเนี่ย เออ ขอถ่ายหน่อยนี่ขนม ขนมขนมขนม อาโป ขนม หลาง ขนมพื้นเมืองภูเก็ต ถือหน่อย ไหนดู ร้อน ขอพัดก่อน ไม่ไหวลุงไหวไหม
ได้
ก็สบายมากใช่ไหม อาโป แล้วก็อะไรนี่ของหวานภูเก็ต O O O L O O L พื้นเมือง เราทักทาย อาโปดูเป็นหม้อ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  อันนี้สาวจีนมั้ยเดี๋ยวทักทายกัน อ๋อใส่ไปแล้ว ถ่ายดูก่อนว่าเอาอะไรใส่ อยากดู มันเป็นอะไรคะเป็นแป้งเหรอ
ใส่กะทิไทยนัด
ฮะ เราก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะเออ ขนมอาโป อ๋อต้องใส่เป็นชิ้นๆสาวจีนก็มาแวะซื้อกับเราด้วยเดี๋ยวเราทักทายกัน ทักทายจีนต้องว่าอะไรนี่ห่าว
อืม
อ๋อเหรอเหรอใช่จีนหรือเปล่าไม่รู้ รอซื้อขนมที่เราเหมือนกันสาวสวยสาวน้อย ฮัลโหล นี่ฮาวใช่ไหม Chinese
ฮ่องกง
ฮ่องกงอ๋อ ไทยไทยแลนด์
เออไทยเลย
เราจากเขาเรียกอะไรนะทางเหนือ
น่านตรงนี้
อยู่เหนือสุดเลย มาใต้สุด เออ เคยไปเชียงใหม่ไหมคะเชียงรายเชียงใหม่
เชียงใหม่
เชียงใหม่ เป็นคนพื้นเมือง อ่าฮะ
เชียงใหม่ so nice.
เชียงใหม่ครั้งแรกมาเที่ยวภูเก็ต เป็นคนไทยแต่เพิ่งมาครั้งแรก หอมหอม นี่เราได้มาทักทายสาวๆฮ่องกงน่ารักน่ารัก ส่วนคนขายนี่ก็สวยนะสวยแบบคนใต้ๆเราต้องดู ขนมอาโป ใช่ไหม ขนม อาโป้งหรืออาปง อาปง อาปง ถ้าคนเมืองนี่มันบอกว่าลำขนาดไอ้หนอถ้าทางนี้มันว่าอย่างถ้าลำลำเนี่ยอร่อย อร่อย นะ นี่ ของหวานนี่ไงนี่ไงหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ ดูหอมหอม มาถึงภูเก็ตก็ต้องกิน ใจเย็นๆไหมคะใจเย็นๆรออากาศร้อนใจเย็นๆ <laughs> อากาศร้อนใจเย็นเขาโล่งโปงปัง มันกรอบๆเหรอไม่กรอบมาก หอมหอม อยากให้ FC มาชมมากิน หอมทะลุจอ หอมมาก มันหอมเหมือนน้ำตาลเนาะหอมกะทิ เราใช้น้ำตาลอะไรนี่ ตาลโตนด ทำไมมันหอมจังหรือว่าหอมที่แป้ง เออขนมขนมพื้นเมือง ขนมท้องถิ่น โอ โอแอลลำไยโอแอลแตงโม โอแอลฮันนี่โอแอลนี่หมายถึงของหวานเหรอคะโอแอลเนี่ย
โอ้ยเป็น
อ๋อโอแอล โอแอลคืออันนี้ ลูกอะไรไม่รู้ลูกโอแอล อ๋อมันมีมะพร้าวอยู่ข้างในแป้งแล้วใช่ไหม อืม อันนี้ให้น้องๆเขาไปก่อน เอาให้พี่ก่อนเหรอคะ เอา <laughs> เอาก่อนไหมเอาไม่เอาไม่เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะเอาก่อนให้เด็กๆก่อนอ๋อ <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อน กินมากเรา ขอถ่ายรูปกับสาวๆหน่อยมา มาพร้อมกัน บ๊ายบาย ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายบ๊ายบายคนสวย บ๊ายบาย ร้อนมาก อืม อ๋อ อันนี้ไหมนี่ มีกาแฟด้วยใช่ไหมเออไป